สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ <coughs> สังคมไทยทุกวันนี้มันน่ากลัวซะเหลือเกิน ผู้คนเนี่ย ไม่เกรงกลัวและก็ไม่ละอายใจต่อบาป ศีลธรรมเนี่ยเสื่อมทรุดดิ่งลงเหว พวกเราจึงได้ฟังข่าว ฆ่าแกง ข่าวข่มขืนปล้นฆ่ากันทุกวัน วันละหลายคดีซะด้วย โดยที่ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงไปเลย คนไทยนั้นฆ่าแกงกันได้ง่ายๆ แค่มองหน้ากันก็ฆ่าแกงกันได้แล้ว คนร้ายก็หาซื้อปืนเถื่อนได้ง่าย แต่ว่าสุจริตชนคนเคารพกฎหมายนั้น กว่าจะขอปสามมาได้ กว่าจะขออนุญาตซื้อปืนได้เนี่ย ก็ยากเย็นแสนเข็ญ หากดิ้นรนจนได้ซื้อปืนมาไว้ป้องกันตัวแล้ว ก็กลับพกพาไปไหนมาไหนไม่ได้อีก คงต้องใช้เส้นใช้สาย กันเส้นเบอเริ่มเทิ่มทีเดียว ถึงจะขออนุญาตพกพาอาวุธปืนได้ แต่ว่านั่นแหละ ตอนพกพาก็ ให้แยกกระสุนออกจากตัวปืนซะอีก ก็เป็นเหตุให้ เวลาเกิดฉุกเฉินฉุกละหุกคนร้ายมัน จะเข้ามาทำร้ายหรือว่า จะปล้นรถปล้นราขึ้นมาเนี่ยอ่าก็ทำได้ก็ ปืนเปล่าๆมันก็มีค่าอะไรไม่ต่างกับท่อนไม้ฟืน ก็วิ่งพลางเขวี้ยงหัวโจรด้วยปืนได้อย่างเดียวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเมื่อไม่กี่วันมานี้เองเลยครับ เกิดเหตุสองผัวเมียชาวสวนยางในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง ตายคู่กันถึงสองศพ เหตุเกิดที่ตำบลปากฉลุย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ตายนั้นชื่อว่า นายสุนทรอินสุข อายุ ห้าสิบสอง ปี ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าบริเวณใบหน้าและบริเวณลำตัวเสียชีวิตคาที่ ส่วนอีกศพนั้นเป็นภรรยาของนายสุนทร ชื่อว่านางจุเรศไมตรีแก้ว อายุ สี่สิบแปด ปี ทราบต่อมาว่ามือยิงก็คือนายเกียรติศักดิ์นวลงาม หรือชื่อเล่นว่านายเจมส์ อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีก็ ฆ่าคนตายแล้วถึงสองศพนะครับ และผู้ตายก็เป็นญาติห่างๆกับนายเจมส์อีกด้วย อ่าดูเอาเองเถอะครับคนอายุแค่นี้ อ่าฆ่าคนได้ขนาดนี้นี่ นับว่าโหดเหี้ยมมากทีเดียว นางสาวสายฝนลูกสาวของผู้ตายบอกว่าตนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับนางสาวกรีน นางสาวกรีนนี่เป็นแฟน อ่าเป็นแฟนสาวของนายเจมส์ โดยนายเจมส์นั้นได้มา พบปะมาพูดคุยกับนางสาวกรีนที่บ้านของตนอยู่บ่อยๆมา หยอกล้อพูดคุยอยู่กับนางสาวกรีนนี่แหละ แล้วทั้งสองคนก็ตัดสินใจคบหาเป็นแฟนกัน แต่ก็เพิ่งคบเป็นแฟนกันได้ไม่นาน สักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เอง นายเจมส์ก็ ไปขอทองมาจากบ้านสองบาท มามั่นนางสาวกรีนเอาไว้ก่อน อ่า นี่แหละครับหนุ่มสาวสมัยนี้ ไม่ได้คบหากันนานๆนะครับไม่ได้ดูใจดูนิสัยกันนานๆไม่เหมือนสมัยก่อน อ่าถือว่าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็เลิก ค่อยหากันใหม่ ตามสังคมสมัยใหม่ ที่หญิงสาว ไม่ค่อยมี ความเป็นกุลสตรีสักเท่าไหร่นะครับ พอมั่นเรียบร้อยแล้วนายเจมส์ก็มารับนางสาวกรีนไปอยู่บ้านตัวเองเลย คืนแรกก็ได้เรื่องแล้วทีนี้นายเจมส์ก็ออกออกรูปยักษ์ก็เรียกว่าออกรูปยักษ์ <laughs> บอก บวกกับแรงขับทางเพศ ก็ต้องการที่จะร่วมหลับนอนกับนางสาวกรีนขึ้นมาทันทีตั้งแต่คืนแรก แต่นายเจมส์นั้นเป็นมวยที่ไม่ชอบไหว้ครู คงจะเสียเวลา แบบว่าพอระฆังดังยกหนึ่งก็เข้าคลุกวงในเลยทีเดียว ส่วนนางสาวกรีนนั้นก็ตั้งรับไม่ทันอืมเลยไม่เอออหมกด้วย ทีนี้นายเจมส์ก็ลมออกหูแล้วครับอืมเพราะว่าถูกขัดใจ อ่าและคงถือว่า ตนเองนั่นก็เสียทองไปแล้วตั้งสองบาท เมื่อไม่ให้กันดีๆก็เลยประเคนทั้งเข่าทั้งศอกแม่ไม้มวยไทยให้กับนางสาวกรีนสงอมพระราม หน้าตาหูหัวเขียวช้ำไปหมด รุ่งเช้านางสาวกรีนก็หอบผ้าหอบผ่อนหนีกลับบ้านอยู่ไม่ไหวแล้ว แบบนี้อยู่ไม่ไหวแล้วก็เอาทองสองบาทมาฝากกับนางสาวสายฝนเนี่ยบอกว่าฝากไปให้ผู้ตายด้วยฝากไปให้นายเจมส์ด้วยนะไม่เอาแล้ว เอาไปคืนนายเจมส์อ่า แล้วก็ ในใจก็คงคิดว่านะพี่เจมส์จ๋าหนูลาก่อนแล้วล่ะไม่ไหว อ่าเพราะว่านางสาวกรีนเองก็คงจะเดาออก ว่าขืนแต่งงานไปกับไอ้หมอนี่มีหวังถูกซ้อมตายแน่ๆ แล้ววันต่อมาแม่นายเจมส์จะมาง้อขอคืนดีสักเท่าไหร่นางสาวกรีนก็คงจะเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ไปแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว อ่าหลาบจนตายว่างั้นเถอะ อ่า แล้วก็ยังเกิดปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งคือนางสาวกรีนนั้นตัดสินใจตัดผมสั้นอขอเป็นทอมดีกว่า อ่าต่อไปจะมีเมียเป็นผู้หญิงดีกว่า เข็ดแล้วกับไอ้พวกผู้ชาย <laughs> อันนี้เรียกว่า อ่าไม่ใช่กระเทยหรือว่าทอมดี้แต่กำเนิด แต่เกิดจาก ที่ตนเองนั้นพบประสบการณ์เลวร้ายต่อผู้ชาย นะครับ อ่าก็เลย หันไปสนใจผู้หญิง เป็นเหตุให้จิตเบี่ยงเบน ก็เคยมีนะครับพวกดาราที่ว่า รับบทกระเทยบ่อยๆเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเมื่อก่อนเขาก็เป็นผู้ชายนี่แหละ แต่ว่าพอรับบท เป็นกระเทยมากๆเข้าหลายๆเรื่องเข้าเนี่ย จิตใจก็เลยเบี่ยงเบน กลายเป็นกระเทยจริงๆไปซะเลย ที่ในเรือนจำนั้นก็มีหลายคนนะครับ ที่ผมทำงานอยู่นั้น เข้ามาเป็นนักโทษ แรกๆนี่ ก็เป็นผู้ชายอยู่ดีๆนี่แหละ เจออีกทีนึงเป็นแต๋วซะแล้ว <laughs> เวรกรรมจริงๆเลยครับส่วนเหตุที่ นายเจมมายิงพ่อแม่ของนางสาวสายฝนตายนั้น นางสาวสายฝนบอกว่า นางสาวฝนบอกว่านายเจมนั้นเข้าใจผิดนะครับคิดว่า สองผู้ตายนั้น เป็นต้นเหตุยุยง คิดว่าสองผู้ตายนั้นยุยงนางสาวกรีน ยุยง ไม่ให้นางสาวกรีนกลับไปคบกับตนอีกนะครับ แล้วก็ คิดว่า สองผู้ตายนั้นนำเรื่องของตนเนี่ย ไปนินทาชาวบ้านฟัง ทั้งทั้งที่สองคนตายนั้น ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปนินทาอะไรด้วยเลยนะครับนาง นาง สายฝนนางฝนบอกว่าอย่างนั้นนะครับ และนางฝนนางสาวฝนบอกว่าเมื่อก่อนนั้นพ่อแม่ของตนก็เคยช่วยเหลือครอบครัวของนายเจมส์อยู่เป็นประจำเช่นตอนที่แม่นายเจมส์ไปฝากท้องแม่ของตนก็ได้ไปเป็นเพื่อนนะครับ เรื่องต่างๆนั้น เป็นเรื่องที่นายเจมส์เป็นคนมโนคิดไปเอง นะครับ และนายเจมส์ก็ได้เคยโทรศัพท์มาข่มขู่ที่บ้านอีกด้วยนะครับ ว่า อาจจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านเลย การยุติธรรมในประเทศไทยนั้นปัจจุบันนี้มีนโยบายที่ จะลดหรือจะไม่ประหารชีวิตนักโทษ เพราะว่าต้องการจะเอาอย่างต่างประเทศ ที่เราเชื่อว่า เขาเป็นประเทศผู้เจริญแล้ว จึงพยายามหาหนทางที่จะไม่เอาคนมาขังคุก หรือไม่ก็พยายามปลดปล่อยนักโทษให้มากๆเช่นทำการพักโทษบ้างลดวันต้องโทษบ้าง นะครับ เพราะการที่ ประชาชนต้องมาถูกขังไว้ในคุกมากๆหรือว่าขังนานๆนั้น เป็นการสิ้นเปลือง ทางเศรษฐกิจโดยใช่เหตุ เรียกว่าเปลืองข้าวหลวงหรือว่าเปลืองน้ำเปลืองไฟนะครับ แต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับนโยบายนี้ คือทำให้ไม่มีใครกลัวคุก ไม่มีคนไม่มีใครกลัวกฎหมาย เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีนักโทษที่ เคยต้องโทษแล้วก็มาก่อคดีอาชญากรรมอีกเนี่ย บอกกับนักข่าวว่า ข้าวหลวงนั้นกับข้าวกินอร่อยกว่าที่บ้านซะอีก และกรมราชทัณฑ์นั้น ปัจจุบันนี้ก็ได้ปฏิบัติต่อนักโทษนะครับตามมาตรฐาน สิทธิมนุษยชนสากล สมัยโบราณนั้นเป็นการลงโทษในทฤษฎีแก้แค้น คือแก้แค้นแทนผู้เสียหาย ทำให้ผู้เสียหายได้รับการชดใช้นะครับ และก็ ให้ผู้กระทำผิดนั้นหลาบจำให้เกรงกลัวกฎต่อกฎหมายให้เกรงกลัวคุก การอยู่ในเรือนจำสมัยก่อนจึงลำบากกว่าปัจจุบันนะครับแต่ว่า ไอ้ทฤษฎีแก้แค้นนั้นทางนักวิชาการก็บอกว่าล้าหลัง ขายขี้หน้าฝรั่งเขา ทฤษฎีอย่างนี้ประเทศที่เจริญแล้วนะเขาไม่ใช้กันแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่ หันกลับมาใช้ทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีแก้ไขและฟื้นฟูจิตใจ คืนคนดีสู่สังคม ก็คือให้การศึกษากับนักโทษ นะครับแล้วก็ คนที่อายุมากๆก็ฝึกวิชาชีพให้ อบรมทางด้านศีลธรรมจริยธรรมต่างๆแต่ว่าเราก็ลืมนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกนั้น มีกรรมเป็นของตน หลายคนนั้นเขาเกิดมา เพื่อเป็นอาชญากรโดยเฉพาะนะครับ ส่วนนักโทษที่ เขาไม่ได้เป็นผู้ร้ายโดยสันดานนั้น เขาพ้นโทษออกไปแล้ว ก็เห็นเขาไปทำมาหากินสุจริตได้เองนะครับบางคนก็ออกไปร่ำรวยเป็นคนดีของสังคมนะครับโดยที่ว่า ไม่ต้องมีใครไปสั่งสอนอบรมเขาก็ได้ อาจจะเป็นวิบากกรรมในชีวิตของเขาสักครั้งหนึ่ง ที่ต้องติดคุกติดตาราง นะครับแต่ว่าตัวเขานั้นเป็นคนดีอยู่ในสายเลือดเป็นคนดีอยู่ในสันดาน เขาก็เลยดีได้ด้วยตนเองนะครับส่วนคนที่เป็นผู้ร้ายโดยสันดานเนี่ย ผมว่า ทำยังไงก็เอาดีไม่ได้ครับ แม้แต่ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมครู ของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ย พระองค์ก็ทรงเลือกโปรดเหมือนกัน บางคนที่ พระองค์เห็นแล้วว่าโปรดไม่ได้ พระองค์ก็ไม่โปรดนะครับ กรณีนายเจมส์ฆาตกรรายนี้นั้น เขานั้นอายุยังน้อยนะครับเขาอาจจะไม่ใช่อาชญากรโดยสันดานก็ได้ แต่ว่า พื้นฐานจิตใจของเขานั้นก็ ถือว่าเป็นคนดุร้ายใจดำอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผู้ชายเราเนี่ยถ้ากล้าซ้อมผู้หญิงโดยเฉพาะซ้อมคู่มั่นคนที่เราเคยรักมาก่อนเนี่ยนะครับ ไปเตะไปต่อยไปตีเขา เพียงแค่ผู้หญิงไม่สนองอารมณ์หื่นของตัวเองนี่ นะครับถือว่าเป็นคนใจดำโดยโดยพื้นฐานนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะติดคุกจริงๆประมาณสิบปีนะครับจากประสบการณ์ ที่ผมอยู่คุกเป็นผู้คุมมานานเนี่ย เขา คงจะได้รับอิสรภาพตอนอายุสามสิบต้นๆนะครับ แต่ว่านายสุนทรกับนางจุเรศนั้น ต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาลนะครับมันจะคุ้มค่ากับชีวิตคนดีๆหรือไม่ ท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูเอาเองนะครับสวัสดีครับ